สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรม บริษัทดีซีคอนซัลแทนเสนอ
สวัสดีคะ
ขอต้อ่นรับเข้าสู่รายการทำดีที่พ่อทำนะครับ
ค่ะ
ในตอนที่แล้วเราค้างกันเอาไว้ว่าวันนี้แหละเราจะเอาพระบรมฉายาลักษณ์ในดวงใจ
ว่า ของแขกรับเชิญแต่ละท่าน
แล้วก็ของเราทั้งสอง
ของเราด้วย
ใช่ครับ
รวมถึงนะคะ ความในใจถ้ามีโอกาสสักครั้งได้เข้าเฝ้าอยากจะกราบบังคมทูลอะไร
นะครับ
เริ่มต้นจากพระบรมฉายาลักษณ์ในดวงใจกันก่อน
โอเคครับ
บอกเลยเหรอคะของเราแล้วของแขกรับเชิญด้วย
ของแขกรับเชิญด้วยครับ
ค่ะ ก็ ของพี่เปอร์ก่อนละกัน
คือผมชอบแบบไปตามสถานที่ต่างๆแล้วก็จะเห็นพระบรมฉายาลักษณ์ในสถานที่ ต่างๆที่ภาพไม่เหมือนกันแตกต่างกันออกไป
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งล้วนแล้วแต่ละภาพเนี่ยก็จะส่งผลให้เห็นถึงแรงบันดาลใจที่คนแต่ละคนในสถานที่นั้นๆเนี่ยมีโอกาสได้รับอย่างไปร้านตัดผม
ไปร้านตัดผมก็จะเห็นที่เป็นสมเด็จย่า
ใช่
ใช่ไหมคะตัดผมให้พระองค์ท่านใช
ครับ ส่ง ซึ่งมัน่มีเยอะมากภาพเหล่านี้คือภาพที่ผมชอบหมดเลยครับ
ใช่ สร้างแรงบันดาลใจได้ทุกภาพจริงๆ
ครับ
ถ้าอย่างนั้นอาตุ๋ยก็บอกเหมือนกันว่าหลายๆภาพจริงๆ
ครับ
แต่สิ่งที่เป็นพระบรมฉายาลักษณ์ที่พกไปด้วยเสมอเป็นแรงบันดาลใจแล้วก็ เป็นพลังให้กับคุณอามากก็คือนี่ไง ห้อยคอไว้เลยนี่นะคะเป็น
เอาพระบรมฉายาลักษณ์มาเป็นองค์พระเลย
ใช่ตอนที่ท่านทรงออกผนวดทรงผนวดนะคะอีกวันหนึ่งที่เป็นความยิ่งใหญ่อันนี้
ครับ
ทุกคนต้องร้องไห้ในภาพนี้นะคะถ้าเรากลับมาเห็นพระองค์ท่านในภาพนี้เนี่ยเราจะนึกถึงที่เหลืองไปทั้งราชดำเนินเลยคนไทยพร้อมใจกันออกไปชมพระบารมีนะคะเสด็จออกสีหบัญชร
เมื่อไม่นานมานี้ ครับ แล้วก็เปล่งเสียง
เสียงทรงพระเจริญทรงพระเจริญ วันนั้นมัน
ตื้นตัน
ยิ่งใหญ่ในชีวิตของเราเหลือเกินนะคะนี่แหละ
นี่เป็นเรื่องราวของแค่ความประทับใจของเราทั้งสองคนนะครับแต่ว่าในช่วงหน้าเราจะมีเรื่องราวความประทับใจของแขกรับเชิญของเราคนอื่นๆในช่วงเวลา9เดือนที่ผ่านมาว่ามีพระบรมฉายาลักษณ์ในดวงใจของเขารูปไหนกันบ้างรวมถึงความในใจของพวกเขาใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ สักครั้งหนึ่งถ้ามีโอกาสได้ไปกราบพระบาทอยากจะกราบบังคมทูลว่าอะไรกัน
พักสักครู่หนึ่งครับ
บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน และสร้างสรรค์เพื่อความยั่งยืนของมนุษย์แมกโนเลียผู้พัฒนาสังคมที่อยู่อาศัยคุณภาพ
การทำดีที่พ่อทำนะครับในช่วงเวลานี้ถึงเวลาแล้วที่เราจะไปดูครับว่าพระบรมฉายาลักษณ์ในดวงใจของแขกรับเชิญของเราแต่ละท่านมีภาพไหนกันบ้างไปชมกันเลยครับ
ค่ะ
ชอบภาพที่ในหลวงอยู่กับสมเด็จพระราชินี
ทำไมฮะ
มันดูเติมเต็มอะค่ะ คือมันดูเหมือนกับว่า คือมีทั้งผู้ชายและมีทั้งผู้หญิงที่อยู่คู่กัน แล้วเป็นคนที่ เป็นเหมือนพ่อและแม่ของแผ่นดินอะไรเงี้ย มันดูรู้สึกว่าภาพมันดูมีชีวิตอะค่ะ มันแบบดูแล้วประทับใจทุกครั้งอะไรเงี้ย
ตอนที่ทรงผนวดครับคือผมไหว้พระเนี่ย
ค่ะ
ผมก็รู้สึกว่า พระเนี่ยในหลวงก็ไหว้
ใช่ค่ะ
นะครับ แต่ว่าพระองค์บวชเนี่ยทรงผนวดเนี่ยผมก็เลยคิดว่า แหมพระองค์ได้สอนให้คนไทยรู้หลายอย่าง นะครับสิ่งแรกก็คือพระองค์ท่านเป็นพุทธมามกะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับอันนี้คือสิ่งที่พระองค์ท่านกำลังจะสืบสานศาสนาให้ยืนยาวต่อไป
ค่ะ
ส่วนที่สองคือการบวชของคนไทยเราถือว่าเป็นการตอบแทนบุญคุณของ
พ่อแม่นะคะค่ะ
พ่อแม่ พระองค์ท่านก็ได้ทำหน้าที่ของลูกผู้ชายคนหนึ่งที่บวชในการที่จะตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ภาพเดียวเนี่ยชาติศาสนาพระมหากษัตริย์รวมอยู่
อืม
ในภาพเดียวเลย
เป็นภาพที่ในหลวงทรงเล่นเปียโนแล้วก็ทรงเหมือนดูเหมือนกำลังแต่งเพลงไปด้วย มันอธิบายได้ หลายอย่างครับผม คนเล่นเปียโนรู้สึกมีความภาคภูมิใจความมั่นใจรู้สึกว่าสิ่งที่ตัวเองทำอยู่เนี่ยอย่างที่ผมบอก
ถูกต้องแล้ว
ถูกต้องแล้วและรู้สึกว่ามีค่าผมรู้สึกดนตรีมันมีค่ามากขึ้นเลยเมื่อเห็นพระองค์ คือพระองค์ให้ความสำคัญพระองค์ให้เวลากับดนตรีเนี่ยแสดงว่าดนตรีมันต้องมีค่า
ทุกครั้งที่ผมเห็นเนี่ยผมจะรู้สึกแบบเหมือนน้ำตาจะไหลทุกครั้งเลยครับคือ เป็นแบบความรักอะครับและความกตัญญูแบบ อย่างแรงกล้าของพระประมุขของเรา
ร่วมทำความดีโดย F&N Dairies ประเทศไทย จำกัด Isuzu D-Max V-Cross ใหม่
ทำดีที่พ่อทำกันต่อนะคะช่วงนี้เนี่ยนะคะเราจะไปชมอีกหนึ่งสิ่งที่แขกทำดีที่พ่อทำจะต้องเปิดเผยกับเรานะคะว่า
ครับ เกือบทุกคนเลย
ใช่ค่ะว่าถ้ามีโอกาสสักครั้งได้เข้าเฝ้าอยากจะกราบบังคมทูลอะไร
ครับ
พี่เปอร์ล่ะคะอยากกราบบังคมทูลว่าอะไร
ผมว่าก็คงเหมือนกับแขกรับเชิญทุกท่านนะครับโดยส่วนใหญ่แล้ว แขกรับเชิญของเราก็จะพูดเป็นเสียงอันเดียวกันว่าไม่มีคำใดที่จะยิ่งใหญ่ หรือว่ามีค่า เกินไปกว่าคำว่าทรงพระเจริญแล้วทรงพระเจริญก็คงจะเป็นคำที่พูด เพราะความรู้สึกส่วนหนึ่งแล้วก็ เป็นคำสั้นๆเรียบง่ายได้ใจความนะครับ
ค่ะ สำหรับคุณอาเองเนี่ยนะคะคำว่าทรงพระเจริญเนี่ยแหละเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากที่สุดที่เราได้เปล่งเสียงเพราะเราอยากจะให้ท่านทรงพระเจริญจริงๆ
ครับ
แต่ถ้ามีโอกาสได้กราบพระบาทสักครั้งเนี่ย คงไม่ได้พูดอะไรคงจะเป็นความรู้สึกที่เราได้กราบคุณงามความดีได้กราบสิ่งที่ดีงามได้มาอยู่ตรงหน้าเราเนี่ย ดีซะยิ่งกว่าอะไรซะอีก
ถ้าสมมติหนูพูดกับพ่อได้ หนูก็จะบอกว่า ทุกวันนี้หนูพอแล้ว ทุกวันนี้หนูรู้สึกว่าหนูมีความสุขมากพอแล้ว แต่ว่า สิ่งที่หนูจะทำได้คือหนูจะอุทิศตัวหัวใจและร่างกายทุกอย่างที่อยู่ยืนบนผืนแผ่นดินนี้ ให้กับพระองค์ท่านให้กับแผ่นดินไทย
ก็อยากจะบอกให้ท่านน่าจะแบบมีสุขภาพที่แข็งแรงอะไรเงี้ยเชื่อว่าในประเทศไทยเนี่ยไม่มีใครที่ แตะหรือว่าเดินในแผ่นดินประเทศไทยมากที่สุดเท่าพระองค์ท่าน
ขอพระองค์ทรงพระเจริญผมว่าเป็นคำที่ คนธรรมดาสามัญอย่างเราพูดแล้วไม่ขะเขิน แต่ออกมาด้วยความจริงใจ เพราะว่าท่านเป็นพระมหากษัตริย์ที่ผมว่ายิ่งใหญ่ที่สุดในโลก
ในฐานะประชาชนคนไทยลูกของพระเจ้าอยู่หัวคนหนึ่งก็ขอบคุณ ความเป็นอยู่ที่ดีแนวคิดที่ดีแล้วก็ การดำเนินชีวิตทุกอย่างที่ได้มาจาก พระองค์ท่านนะครับก็ขอให้พระองค์ท่านทรงพระเจริญและก็มีพระพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ครับ
ผมจะบอกว่าให้ลดอายุผมไปปีหนึ่งแล้วก็ผมเพิ่มอายุให้ท่านปีหนึ่ง
วันนี้หมดเวลาของรายการทำดีที่พ่อทำแล้วนะครับ อย่างหนึ่งที่อยากฝากเอาไว้เพราะวันนี้หมดเวลาแล้วเนี่ยอยากจะให้ทุกคนนั้นลองมาศึกษาธรรมะดีๆ จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรา เชื่อว่าน่าจะมาเป็นข้อใช้ในชีวิตได้
ค่ะ เรามีพระองค์ท่านเป็นไอดอลแล้ว อย่าลืม I do ด้วย เราต้องทำด้วยนะคะ รักพ่อภาคปฏิบัติวันนี้ลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
DC ชื่นชมทุกความดีครับ